ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมคณะเพิ่นให้การต้อนรับกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ จังหวัดขอนแก่นค่ะ นายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ให้การต้อนรับพณท่านหลิวหงเหมย กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ จังหวัดขอนแก่น เพิ่นมาพร้อมคณะค่ะ ในโอกาสเข้าพบปะหารือเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดี โดยมีหัวหน้าสำนักงานจังหวัดอำนาจเจริญ ประธานหอการค้าจังหวัดอำนาจเจริญ ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอำนาจเจริญ และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมให้การต้อนรับ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ และก็ส่งเสริมความร่วมมือ ทั้งในเรื่องของวัฒนธรรม การค้า การลงทุน สินค้าเกษตร สินค้าโอท็อปต่างๆ เพื่อพัฒนาและกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอำนาจเจริญ โดยเฉพาะด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยว และก็การส่งเสริมการลงทุนภาคการเกษตร ซึ่งประชากรในจังหวัดอำนาจเจริญส่วนใหญ่นะคะ เพิ่นประกอบอาชีพการเกษตรเป็นหลัก ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็บอกว่าการหารือในเทื่อนี้เป็นโอกาสอันดีค่ะ ที่ภาคส่วนต่างๆ สิได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และก็แสวงหาแนวทางความร่วมมือที่เป็นประโยชน์กับทั้งสองฝ่าย เนื่องจากจังหวัดอำนาจเจริญ เพิ่นเฮ็ดผลิตข้าวอินทรีย์ มีปลูกอ้อย แล้วก็มันสำปะหลัง มีความพร้อมค่ะ ที่สิสนับสนุน แล้วก็อำนวยความสะดวกในการดำเนินธุรกิจของนักลงทุนจีนในพื้นที่ค่ะ
ทางด้านของกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนเพิ่นบอกว่าจีนและไทยเนี่ยเป็นพี่น้องกันและเป็นเพื่อนบ้านนะครับที่มีความสัมพันธ์กันทางสายเลือด มีความสัมพันธ์ที่ดีตลอดมา ล่าสุดผู้นำทั้งสองประเทศก็ได้พบปะและเจรจาธุรกิจระหว่างกัน พร้อมได้มีการแถลงข่าวว่าสิส่งเสริมความสัมพันธ์ทุกมิติ ทั้งด้านเศรษฐกิจ การค้า และวัฒนธรรมให้มีผลเป็นรูปธรรม ซึ่งทั้งจีนเองก็เป็นผู้ค้ารายใหญ่ของไทย มาโดนกว่า 12 ปีนะครับ มีนักลงทุนและนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวไทยหลายที่สุด โดยเฉพาะปีที่แล้วครับ นักลงทุนและนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาประเทศไทยหลายกว่า 6.7 ล้านคน พร้อมกับบอกอีกว่ามีความภูมิใจหลายนะครับ ที่กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนี่มีพื้นที่รับผิดชอบถึง 20 จังหวัดของภาคอีสาน เนื่องจากมีพื้นที่หลายกว่า 1 ใน 3 ของประเทศไทย และหากมีโอกาสสิพยายามออกพบปะให้ครบทุกจังหวัดในภาคอีสาน อีกทั้งยังแจ้งว่ายินดีที่จะซอยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในจังหวัดอำนาจเจริญอีกนำ เพื่อให้ประชาชนในประเทศจีนนะครับ ได้รับทราบต่อไปนั่นเองครับ
เว้าเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว พอผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเพิ่นก็ได้เชิญชวนนะคะ ทางกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีน ณ จังหวัดขอนแก่นให้มาเที่ยวงานประเพณีแห่ยักษ์คุที่อำเภอชานุมาน ที่เพิ่นสิจัดขึ้นอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ วันที่ 7 ฮอด 9 มีนาคม 2568 นอกจากนี้ก็ยังมีการมอบของที่ระลึกระหว่างกันนำค่ะ ก็เป็นการเชื่อมสัมพันธ์ เพราะว่าปีนี้ไทยกับจีนก็ 50 ปีแล้วนะคะ ครับ ความสัมพันธ์ทางการทูตเนาะ
ก็